สบายดีพี่น้องสบายสบายดียามถึงเที่ยงเนาะ
ไว้ไปลุง
สวัสดีปะลุง
เอ้ยวันนี้ระเบิดตะตก
มาอยากจะ ตั้มเมียงพี่น้องเอ้ย
ตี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 ตั้มเดี๋ยวปลา
สองจานไปเลย
สองจานน้องมิ้วน้องมิด
ตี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 
ไปเบิดไปกินชม
คนท้องอยากกินยังต้องได้กินนะ
ไปพอพอ แม่น
น่ะมือมันไวเท่าไดอีนี่นะ
กินล้างมือก่อนใจ
พูดพูดพูด
บ่กินบ่ได้บ่
พูด ไป
อีโชคได้เสีย
สบายดีปะลุง
ด่วนด่วนด่วนไป
เมื่อคืนนี่ความ
โอ้ยลูกกูให้
เมื่อคืนนี่ความจอย
ยุมบาดเต็มมือ
ไปไปเขากินเขากินผู้บ้านขางผู้เวิร์ดมัน
มาเด้อลูกมาเด้อ
เมื่อคืนนี่ความจอยปน
เฮ้ยไร สบายดีปลาลุงก่อนอย่าพากินสบายดีปลาลุงก่อนนี่
อย่าบังกล้อง
พี่พี่พี่
พี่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 สบายดีปลาลุงก่อนพี่
หืม
เดี๋ยวจะได้สบายดีปลาลุง
พ่อเลยจ้าหมกหุง
อืมมาสิอาย
พ่อเลยเยอะเยอะเนี่ย
เออภาษีอายบาทไปไว้จะบ่ให้กินได้ขบวนสิเฮ็ด
จ้าหมกหุงเลยเธอนี่
เอามาอิสระเสียดนี่
อ่ะอืมเข้ามาลูก
มามามาสบายดีปลาลุงไงอิสระนี่
จ้าจ้า
อิสระสบายดีปลาลุงนี่เฮ็ดได้แม่เจ้าก็เฮ็ดได้แม่เอากล่องปลาสิตกเฮ็ดได้แม่
เอาได้ไหม
นี่เนี่ยไอ้แก้วนี่เด้ไอ้แก้ว
ผมไม่ได้กินขนมดัก
บ่ได้กินขนมปลากันเจอ
ไอ้ก้าไอ้แก้วทุ สบายดีเด้อไอ้แก้วเด้อ
เออ
ไอ้แก้วนี่น่า
บ่ต้องให้มันกินดอกขนมมา
ทุยาก
จับ
พัดขา
ไอ้แก้ว
เลยเด้อเฮ้ย
อาย
มาตัวแห่ไปเลือกอะไร
ผู้ อย่าเฮ็ดมันสิถือกล้องป้าฮะ
ไปเลือกอะไร
เลือกมาอ่อนมัน
ตึ๊ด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 
อย่าเฮ็ดเบิด
ผู้มานั่งข้างผู้
จ้าหมกหุงเลยเธอนี่
ฮะ
เดี๋ยวปะลุงกินนะ
นี่คือยาไว้ใช่ไหมผู้
ไปนะปะลุงไอเกล
ถ้วยคุณอ่ะก็บ่เบิดถ้วยนี่เชิญแล้วสิยา
ตำเหนียงพี่น้องเอ้ย อืม
เออ อย่าไปใส่
อะไรดีใจ
มึงยังบ่ได้ล้างถ้วยอะ
เด่น
อืม
อยาก
ไอ้
น้องมิวน่ะ ลูกไห้
ไอ้มันหลุดใช้แล้ว
ลูกมันจะอยู่อยู่น้ำไผ่อีกอะ
อ่ะอ่ะ
เอานี่คือยาไว้ฮะ
ได้ลูก
นี่
อะไร
ติดคอ
แม่นอีกแล้ว
น้ำกับ
น้ำมันไม่กินอย่างวะน้ำเบิด
อืม เด้น่ะมาท่านได้ย่อมันอยู่
กินแล้วแล้วมึงเฮือนไผเฮือนมันยังวะ
มันหอดเลยอะ
ข้าโคตรเลยกันจัดล้างเอา
น้ำของท่านมาจับเอา
นี่นี่
ว่าแบบว่า
ต้องเห็นอะไร
โอ้ย
อะไรมันคือดัง
น้ำในกระพุ้ยแล้ว
โอ้ยเจ้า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 
อีกล่องไปใส่วะ
เพาะอ่ะสองเฮือนนะ
มือเงิน
ห้องเฮือนไปต่อนอน
อย่าต้องดิ
นอนเอ้า
ยังอีแหละ
เฮ็ดเมย์อยู่ในนี่มันจะไปซะ
เออใช่มามา
ผู้ผู้เมื่อห้ามไม่ต้าผู้
ปานแม่น่ะ
กินเหมียงยำเที่ยงฮ้อนห่อนจนเหงื่อ
แซ่บขนาดเลย
จนเหงื่อห่อนจ้า
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ตัวใหญ่ใหญ่ๆ
อืม
ถ้าไหนจะเลือกเอา
มามา
ตัวใหญ่
เอามาเพื่อนได้นี่
หึ
มาเอามาให้แม่ใหญ่มันก่อน
เอามาแล้วเออเออมาเอา
แซ่บขนาดเลย
ขุดออกขุดเขาอยู่นะ
อืมคุณอยากแต่เช้า
นี่ไหน
อืม
นะโอ้ย
เกือบความ
เกือบขอบเกือบบริกินร้านกูนั่นนี่แหละ
ผู้เฒ่า
โอ้
ผู้เฒ่าได้ลูกน้อยเลิกดื่นกินขึ้นกับบ่นอน
อืม
อืม
พามาเหลาะบ่จ้าละสิไปใช้เลาะลิ้นบ่
อืม
อืมข้างนั่งกับพ่อข้างนั่ง
ดึกบ่
อืม
เฮ้ยต้องเอาจบ
จนเด้อ
ต้องแค่แค่สามโมงบัด
หน้ามันอู้อู้
จะไปโมงกูจะเกินเมื่อ
อยู่หาย
ถ้าสามผลมา
อุ้ย
เป็นอันนั้นเลย
ไป
นี่แหละ
เป็นอันนั้น
อืม
ตอนน้าเมื่อนะชาสอง
มันบ่เฮิงดอก
อืม
จมเลย
เพิ่นกันเป่งอ่ะเจ้าหน้ากันย่อมมาได้เต็ม
เชิญมึงบ่จักเมื่อกันนอน
มันบ่เหาะบ่ตัด
ฮะ
อีสานและมาชาสามโมงไป
มึงก็ต้องจัก
ห้าห้าก็เบิ่งแล้วเบิ่ง
ย่อมเอาเอาเอาไปแบบนี้
ยังเขาก็พูดบ่
บักเบิ้ล นอนได้บาทเนี่ย
แล้วแต่
บักเบิ้ล
เขาได้ออกบ่ได้แบบ
มันจะออกได้บ่ เชิญกรุณาอย่าเพื่อ
ว่าบักเบิ้ลกะ
กรุณาอย่าเพื่อพะนะ
กินหยังกับเพื่อกัน
ซ้ำกับอันเก็บต้นไม้ขึ้นได้ลงลงบ่ได้
อืม
เอากูตะกี้ยังน้อยไปอืมขึ้นที่ซีในขังน้องลุงหาน่ะกูที่ซีใหญ่น่ะเอามากะสาวกาดขึ้นถ้าขึ้นมาขึ้นได้แล้วอีฟอเอ้ย
เอาลงมาดิ
บัดแล้วเราขึ้นแล้วมันสาวโต๊ะบาดลงบ่ได้
เนี่ยให้ได้แบบ
ถ้าจะมาไก่เทียง
เออเอา
ห้องเขามาไก่ห้องเขาเอิ้นเขาใหม่มาให้แล้วเว้ย
อืม อืม
ขึ้นทั้งไว้เช้าแล้วเห็น
การจะกินนะ
ให้มันก็สินอนในกกพีชแล้ว
ขึ้น
อืม
ก่อยบุหุมต้นใหญ่ไปหอยมันสาวโต๊ะ
ขึ้นทั้งไว้เช้าพยายามลงมากระทุลงมาเลยบ่
ไปไปเอา
พูดลงมาให้สบาย
อืม
เฮ้ยย้อนหน้ามันเห็นก็
มันยามขึ้นที่มันบ่หมื่นลอยๆบ่
ฮะ
บ่มือได้สนิท
เออ
มันกรอบได้
บอกไปได้
กรอบ
น่ะ
อีน่ะ
กรอบหน้า
อืม
สูงบ่
หืม
ลุงเหรอเอ้ย
อืม
โอ้กินกบมัน
มันทางหาแล้วเนาะ
อืม
ใช้เทียงกับ
ไปเบิ่งในในเฮือนน่ะแดงหู
เทียงพ่อใหญ่แม่ใหญ่นี่แหละ
ดิน
เทียงกูกับพันมีพันเอาผัว
ใช้ตะกี้
ปัดละปัดปัดละปัดอยู่
ยังน้อยยังวะ
ใช้แต่เทียงนี่ใช้แต่
ใกล้
โอ้ยบ่จักดอก
อืม
เนาะไป
มึงก็ไปมึงก็บ่จักหรอก
ตะกี้มันมีแต่ป่า งานชาวบ้านมีแต่ป่าบ่ใช่เนาะ
อืม
ตะกี้ไปหาแท็กซี่พี่น้องเอ้ยโอ้ยเห็นคนก็อายแหลกป่า
มื้อหนึ่งสามลบ
แค่จีแหละฮะคนไปไหนฮะคนแหละ
โอ้ยอายคนได้กี่
มื้อหนึ่งสามลบยืนมาไปได้แต่เด็กๆหัวฟันกับตาให้
อันน่ะมากินอันนั้นน่ะอ่อยอ่อนอ่อยแค่นี้บ่
หวยแม่ไปแล้วก็เต็ม มาเพชรมากินข้าวเช้าไป
น้ำก็หาประตูหาน้ำต้องตู้ตู้
ไปอีก
น่ะมันบ่เย็นกินง่าย
กินข้าวเพศอีกไปอีก
กินกับเพชรไปอีก
ไปเลยเอาน้ำให้แม่กุ้งกินนี่
สามลบยังวะมื้อหนึ่ง
เอาเอา
เอาหนึ่ง
ถ้าสิให้เอานั่นก็พูดก็คือสิบ่เห็น
มือหนึ่งสามลบ
ให้แม่ปุ้งกินนี่ไว้ไว้แม่ปุ้งแค่
ซี่กับราคาใครหรอวะ
โดนจักพัน
สามสี่พัน
สัตว์ลังกะย่าน
สามสี่พันกีบ
สัตว์ลังกะย่านบาปเด้อเว้ย
มาสั่นล้างกันก็มาว่าเลยเนาะก็มาว่าแล้วมาสั่นล้างกันเนี่ย
ไปอาบน้ำลูกเอ้ย
ขายอยู่แล้วโลสามสี่พัน
ลูกกูลูกอะ
โลสี่ร้อยกีบ ใส่รถถีบขี่พูนไปปักซองพูนบืดคอยหัวกระดีจนจะตาย
อืม
เพื่อเสียขายขี้ซี่
อืม
ไปผัดซื้อขายซื้อของเบิดเงินบ่มีบาท
ย่างเออตองไปลูกเอ้ย
รถหัว
ย่างเออตองลูกเอ้ย
บ่บ่มีเงินจอด
มันเป็นเจ็บ
หาหลักเงินพ่อเฮาเว้ย
เขาเอาเขา ว่าไปใส่
ไปเอา
ตอนนั้น
อืมเดี๋ยวหน้าเออตองไม่ได้ไป
แก้ว
มันตอบ
ตอนยังน้อยนะ
เอาหน้ามาไปไป
เพื่อนจะตอบว่ามีเกิน
หลดหลดหัวผัดหลักเงินพ่อไปอันซื้อตีนโหลด
ว่าไป
ก็ลุงหาน่ะ
ก็ดูหา
พ่อว่าสุเฮาพัง
งานยังไง
แล้วหาหาซีซี่จนน่ะเอิกเผิกวัดหลักเงินเรา
ตกบ่ ตกแล้ว
มันจะเฮิงหนูแล้ว
ปากแก้ว
ไปแล้วไปเบิดไปรถหัวรถหัวเฮ็ดได้บัดเขาเอาเขาติดให้
จักอันแอนเลยมาทุกหนังมันเลยตรง
มาของบ้าน
เจ้าก็เอามาลายไม่
ไม่เลยค่ะ
ไม่เสียไม่เสีย
เอาไม่เลยอะ
อืมอันมาเร็ว
ตอนถูกตะกี้ถูกนี่เหรอ
น้ำหายบอกไปเศร้าเลย
หากูซี่จนสิตายสิยัง
ใส่เอื่อยมันบ่ได้เอามาแน่
ตื่นมาเพื่อสิ
อ้อยเป็นหน้าอ้อย
แบ่งเอาหยังอีกแหละเนาะ
แล้วแบ่งเอาตำเหมียง
เอาไปเลยแล้วจานหนึ่ง
มาเอาโลด
สูเสียตำเมียงบ่สู
มาเอาโลด
บ่
นอนลงนอนลง
ยังบ่ได้แป้วนี่
ไปเลยเอาลงนอนลงอ่ะ
มีแต่พูดเรื่อยลูกหน่อยพี่น้องเอ้ย
มาเอาหรือมาไว้เลย มาบ่ไว้หน่อยกูกินไปเลย
เอากระปุก
อุ้ย
เนาะ
ขึ้นบ่ได้บาด
อ้อยเอ้ย
กูหมายมันคืนดอก
อ้อยเอาหน้าไหมอ้อย
ไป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 ลุกลุก
อีอ้อย โอ๊ย
ห้าม
กูมันก็บหนุกเนาะ
อืมโอ้หนวกแล้วพี่น้องเอ้ย
นกเป็นลูกหูหนวกละบ้านนี่บ่
เอิ้นใกล้ๆมันนี่นะ
เอามา
อ้อยเราหน้า
เอาใส่ที่นอนแหละ
ไปเบิ่ง
มาเอาหยังเด่นเนี่ย
นี่นี่เขาบอก
ไปเอาน้ำแม่ขนาด
เดือน อืม
บ่
เอาไปอาย เอาได้แห้งแห้งเลยร้อย
รอดเอาหารอดไปต่อหาแอนไป
ไม่มีกระตำใหม่อยู่จะตำสั่ง
ตำหมักแตงกับขวดแม่กินซอน
ยับขึ้นไป
เอา
ยับยัง
อืม
มาเด้อพี่น้อง
อ้อยโอ้ยโอ้ยลืมเบิ่งไข่ต้มน้ำ
มาเด้อพี่น้อง
อันนี้ยังบ่ได้ตบนี่
ต้มแล้วลืมเบิ่งจักติดบ่ติด
จะใส่ใส่อีกเลย
อ้าวบ้านนี่ถือว่าแหละบ่มีหมองลง
อืมอืม
สวัสดีพี่น้อง
มันมีเอา
อ้าว
อืม
มันจกมาเผา
หมดแค่นี้
เฮ้ยถิ่มเฮ้ย
แน่กินเถอะ
อืมมันเห็นกับอันคุยลบแล้วมันก็คือมันก็แลนออกมา อืม
อันนั้นแก้วเอา
เอานี่เอาเอา
เอาสั่น
ตั้มเมียงกินข้าวกับเขาวก็ได้
ไก่กินยังยังคือแบ่งให้บลงมา
มีแต่พวกมีลูกน้อย
อืม
โอ้
สบายดีปะลุง
โห
สบายเยี่ยทุทุญา
อันนี้แห้งคัก ทุญา
ทุญา
ว้า
เบิ่งแนม
ทุญา
โชคเลย
ทุญาเออ
บายบาย บายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ส่งจุ๊บส่งจุ๊บ
จุ๊บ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 อืมโอ้ยเฮ็ด
ตัวเอาอ่ะ
อหย่างเนาะทางนั้น
มันยังเล่นกูเด็กอุ้ย
เอาหันเขาได้
อ่ากินเลยกินยังกินเลยกิน
ไปเลย
จกเลยจกเลยเลยนะ
เลยกินเลยนั่งนั่ง นั่งนั่ง
ก็เดี๋ยวว่าว่ากันให้
น้องเอาแบงแป้งสีฟันแป้งสีฟันเดี๋ยวเอาสิบฟัน
นั่งลงมาจักกระแดบกระแดบอยู่
ยังคาคอลูกเขาได้เด้อวันนี้เด้อ
เอาไปถือให้
อ้าว
เอาใหม่เนาะ
อันนี้
ข้าจะกินมันใหญ่กับข้าจะกินในร้านก็อยากคือกัน
มัมมัมกันยังว่า
นำมัม
แบ่งสีว่า
มัมกับมัม
ไปเลยพี่น้อง
เอามันบอกเงินแล้ว
เยอะเยอะอยู่พี่น้องเอ้ย
อ่ะสองฮะ
มันบอกแบ่งที่พัน
เพื่อนเฮามี
เพื่อนกับขัวใช้บ่เดิน
มันบ่จักเลย
บ่ห้าอะไร
เออแบ่งที่พันมันเออ
ห้าพักซี
แบ่งที่พัน
โอ้ย
มันยัง
บอกไปตะไหนห้าพักอันน่ะ
อืม
มาปอบดิ
ข้าวของป้อม
ยังไงพี่น้องเอ้ยไปพี่น้อง
ศาสตร์นั้น
คือดำ
กินหนาพอกันไหม
โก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 ไป
โอ้ย
แล้วบักหนึ่ง.